สวัสดีครับทุกคนเราก็ขอยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Double Clutch เล่าไปเรื่อยกันอีกเช่นเคยแล้ววันนี้นะครับเราจะมาพูดถึง line up ของ Nets หน่อย แต่ว่าเราจะพูดลงไปถึง line up ที่เป็นตัววงในเนี่ยแหละครับว่าเฮ้ยทางด้าน Nets เนี่ยโอ้โหเสริมทีมวงในมาได้ดีพอสมควรเลยนะ แล้วก็การได้ lamarcus Aldrige กลับมาด้วยเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆ แล้วเดี๋ยวเราจะไปพูดถึง detail พวกนี้กันครับว่าแต่ละคนที่เสียไปหรือว่าแต่ละคนที่ได้มาเนี่ยจะช่วยให้วงในของ Nets แข็งแกร่งขึ้นแค่ไหนนะครับแล้วถ้าใครชอบคลิปนี้ครับ อย่าลืมช่วยกดไลค์นะ ช่วยกดแชร์ รวมถึงช่วยกด subscribe กันเยอะๆด้วยนะครับ ช่องเราจะได้ถึง 10,000 เร็วๆเนาะแล้วก็จะได้แจกการ์ด NBA กันเร็วๆด้วยเช่นกันครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมกดกันนะ เรามาเริ่มกันที่คนแรกก่อนครับ ที่ได้มาเนี่ยก็คือทางด้านของ lamarcus Aldrige แล้วการที่ Aldrige ได้กลับมาเนี่ยต้องใช้คำนี้เนาะว่ากลับมา เพราะว่าตอนแรกอ่ะแกได้เข้ามาเล่นใน Brooklyn Nets ไปแล้วครับ แต่ว่ามีปัญหาในโรคของหัวใจถูกไหมเกี่ยวกับอาการจังหวะเต้นของหัวใจแต่ว่าไม่ใช่พี่บี้นะอยู่ๆใจก็ตึกตักอย่างนี้ไม่ใช่นะฮะทีนี้แกก็เลยตัดสินใจครับที่จะอ่ะโอเค ผมขอออกจากทีมก่อนเพื่อไปตรวจเพื่อไปรักษาเพราะเขาคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยชีวิตของเขาเนี่ยน่าจะสำคัญมากที่สุดครับ แต่หลังจากนั้นนะครับทางด้านของ ESPN ก็ได้ออกมาบอกเหมือนกันว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยทางด้าน lamarcus Aldrige ก็ได้ไปตรวจได้ไปทำการบำบัดรวมถึงทางด้านนักกายภาพบำบัดเนี่ยนะครับ ก็ได้ปรึกษากับหมอแล้วก็convince หรือว่าโน้มน้าวอ่ะทั้งตัวแพทย์ด้วยทั้งตัว lamarcus Aldrige ด้วยว่า เฮ้ย นายกลับมาเล่นได้นะ นายโอเคมากๆแล้ว นายจะไม่น่ามีปัญหากับการเล่น NBA เพราะฉะนั้นแกเลยเลือกที่จะกลับมาครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยทางด้านของ Adrian Wojnarowski นะครับ ก็ได้ออกมาบอกว่า อ่ะโอเค ทางด้าน Aldrige ได้กลับมาแล้วเซ็นสัญญาระยะเวลา 1 ปี 2.6 ล้านเหรียญกับ Brooklyn Nets นั่นเองครับ ทีนี้เราย้อนไปดูกันหน่อยครับว่าทางด้านของ lamarcus Aldrige เนี่ยได้สร้างผลงานอะไรไว้บ้างกับทางด้านของ Brooklyn Nets เนาะทางด้าน Aldrige นะครับ 5 เกมที่แกเล่นเนี่ย แกได้ทำไป 12.8 แต้ม 4.6 rebound แล้วก็ 2.2 บล็อกต่อเกมครับ ซึ่งนั่นน่ะทำให้ทางด้าน Nets ดูดีขึ้นมานะ ก่อนที่เขาจะมีอาการของหัวใจกำเริบขึ้นมานั่นเองครับ ทีนี้ทางด้านของจุดเด่นของ Aldrige เนี่ยมันคืออะไรฮะ มันคือการ post offense ครับ การพิงพิงไถไถแล้วก็ fade away หรือว่าหมุนตัวยิง อันนี้คือเรื่องที่ดีมาก แล้วถ้าเรามองกลับไปตอนนั้นเนี่ย ทางด้านของ lamarcus Aldrige เป็น starting five ถูกปะทางด้าน Blake Griffin เนี่ยยังไม่ค่อยมีพื้นที่สักเท่าไหร่ครับ แต่ว่าถ้าเราลองนึกภาพว่ากริฟฟินมาสลับกับทางด้านของ lamarcus Aldrige น่าจะเป็นอะไรที่ลงตัวพอสมควร โอเคแหละครับว่า Aldrige เนี่ยอาจจะยิง 3 ไม่ได้ แต่ว่าเรื่องเกม rebound เนี่ยทางด้าน Aldrige น่าจะดีกว่ากริฟฟินอยู่หน่อยๆนะ ด้วยความสูงของแกด้วยนะครับ แล้วทีนี้มันก็เหมือนหยินกับหยางอะทางด้านกริฟฟินอาจจะสามารถเล่น 5 out ก็ได้ถูกไหมกริฟฟินไปยิง 3 ได้รวมถึงการเก็บ offensive rebound ทีนี้เขาก็มองกันว่า เฮ้ยกริฟฟินอะถึงแม้ว่า Aldrige จะมาเนี่ยทางด้านกริฟฟินก็ยังน่าจะเป็นตัวจริงอยู่ครับกริฟฟินก็เล่นการ 5 out หรือว่าคอยเก็บ rebound ใต้แป้นแล้วซ้ำลูกไป ส่วนถ้าอยากเปลี่ยนสไตล์ของการเล่นหรือว่าสไตล์ของเกมบุกเนี่ยในชุดสำรองนะครับ ก็ยังสามารถให้ Aldrige เนี่ยมาเล่นเกมแบบ low post ก็ได้ โดยที่มี Harden หรือ Kyrie Irving เป็นคนเจาะให้ แล้วสิ่งหนึ่งที่ผมชอบ Aldrige มาก ๆ นะ ในตอนที่แกเล่นอยู่กับ Portland Trail Blazers หรือว่าจะเป็นทางด้านของ San Antonio Spurs เนี่ย คือการที่มาสกรีนแล้วก็ pick and pop ไปยิง ซึ่งเรื่องนี้ผมว่าเขาน่าจะทำได้ smooth นะ smooth มากกว่าทางด้านของ Blake Griffin พอสมควรในพื้นที่ของ 2 แต้มนะครับ เรื่องนี้ผมว่าเฮ้ยมันเลยกลายเป็นพื้นที่วงในของ Nets ที่มันดูเปิดกว้างมากขึ้น ดูมีหลากหลายรูปแบบครับ ให้ทาง Steve Nash เนี่ยได้เลือกว่า เฮ้ย โอเค ตอนนี้เราต้องการแบบนี้นะ เราส่ง Aldrige ไปดีกว่า เฮ้ย ตอนนี้เจอผู้เล่นแบบนี้นะครับ เราส่ง Blake Griffin ไปดีกว่า แล้วถ้าเรามองในภาพรวมแบบไกลๆขึ้นไปอีกนะ นั่นก็คือใน Play-off ถ้าเราสมมติว่าทั้งสองคนยัง healthy หรือว่าไม่ได้รับอาการบาดเจ็บอะไรเนี่ย น่าจะช่วยทางด้าน Nets ได้พอสมควรครับ แล้วทีนี้เราลองมาดูอีกตัวหนึ่งครับ ที่จริงๆแล้วอ่ะผมได้พูดไปใน Hoops Breakdown เนาะว่า เฮ้ย ตัวเนี้ยหลายๆทีมคือควรจะเอาไปมากๆ อย่างน้อยก็ Golden ของผมเนี่ยแหละครับ แต่ก็ชวดไปนะ นั่นก็คือทางด้านของ Paul Millsap นั่นเองครับ ถามว่า Paul Millsap เนี่ยช่วยอะไรทางด้านของ Nets ได้บ้างครับ อย่างแรกเลยคือการที่เสียเดียนเดรจอแดนไปนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะพูดในเรื่องนี้ต่อจาก Paul Millsap นะฮะ คือเสียเดียนเดรจอแดนไปเนี่ย สิ่งที่ทางด้านสตีฟเนชอยากได้กลับมาจริงๆ คือคนที่สามารถป้องกันได้ดี และในความรู้สึกของผมรวมถึงเท่าที่เคยดูมาด้วยเนี่ยครับ แล้วก็จากสื่อหลาย ๆ สื่อเนี่ยเขามองว่าทางด้านของ Paul Millsap มีการ defense ที่ดีมากๆ คือโอเคแหละ แกอาจจะไม่ได้เร็ว หรือว่าอาจจะไม่ได้คล่องเหมือนแต่ก่อนแล้ว แต่ว่าความเป็น veteran อะความเป็นวัยเก๋ารวมถึงการที่มีประสบการณ์เยอะเนี่ย เขาสามารถทำตรงพื้นที่ใต้แป้นรวมถึง perimeter ได้ดีพอสมควรนะครับในการ defense ซึ่งผมว่าทางด้าน Steve Nash น่าจะชอบกว่า Deandre Jordan อยู่เยอะมากพอสมควร เพราะดูจากฤดูกาลที่แล้วเนี่ยที่ Deandre Jordan แทบไม่ได้เล่นเลย เอาทางด้านของ Nicholas Claxton มาเล่นยังเยอะกว่า อันนี้ก็เป็นสิ่งที่พิสูจน์ได้แล้วครับว่าทางด้านของ Nash เนี่ยอยากได้ผู้เล่นที่มีความ versatility ในการป้องกันมากกว่าแค่ใต้แป้น ซึ่งผมว่า Paul Millsap เนี่ยน่าจะตอบโจทย์ตรงนั้นพอสมควร ทีนี้เราพูดถึงเรื่องเกมรับที่ Millsap จะมาช่วยเน็ตแล้วใช่ปะอีกเรื่องหนึ่งครับคือการที่ Millsap เป็นคนที่รู้จังหวะในการเล่นเกมบุกมาก ไม่ว่าจะเป็นการส่งใช่ไหมการ pass หรือว่าการเล่น post play หรือว่าการที่แกเนี่ยไปยืนอยู่ตรงเส้น 3 แต้มแล้วยิง เพราะฉะนั้นทางด้านของ Millsap อ่ะมันคือเหมือนทางด้าน Blake Griffin แล้วก็ทางด้านของ lamarcus Aldrige มารวมกัน แต่หนึ่งปัญหาครับที่ทางด้าน Millsap เนี่ย ผมมองว่า Millsap กับทางด้านของ lamarcus Aldrige อาจจะไม่ได้เป็นตัวจริง นั่นก็คือเรื่องอายุนั่นเองครับ เพราะว่าทางด้าน Millsap ก็คือ 37 แล้วนะ ทางด้าน lamarcus Aldrige เนี่ยก็คือ 36 ส่วน Blake Griffin เนี่ยน่าจะประมาณ 32 เท่านั้น เพราะฉะนั้นผมยังมองว่า เฮ้ย ถ้า Millsap กับ Aldrige เนี่ยมาเป็นชุดสำรอง น่าจะยังโอเคกว่าแล้วแชร์ minute กันนะ อันนี้ผมว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ work มากๆนะครับ ซึ่งหลายๆ คนอะทั้ง Aldrige ทั้ง Griffin ทั้ง Millsap อะมันเล่นได้แบบมันมีส่วนที่ intersect กันได้อะเพราะฉะนั้นผมเลยมองว่าการเล่นของ Nash อาจจะไม่ต้องเปลี่ยนรูปแบบมากนะ ยกเว้นตอน Play Off หรืออะไรแบบนี้ที่อาจจะเน้นรูปแบบรูปแบบหนึ่งไปเลยจริงๆ เพราะฉะนั้นผมมองว่าทางด้านของ Paul Millsap เนี่ยมาช่วยในเรื่องความ Deep Line Up ของ Brooklyn Nets ได้ดีมากๆจริง แล้วผมก็ขอเสริมอีกนิดนึงนะครับ ที่ผมบอกว่ามันมีหลายอย่างที่ intersect กันใช่ปะนั่นก็คือ lamarcus Aldrige ครับ เป็นคนที่สามารถเล่น Pick and Roll แล้วก็ Pick and Pop ได้ดี ทางด้านของ Blake Griffin เนี่ยอาจจะเป็น Pick and Pop 3 แต้ม แล้วก็เป็น Pick and Roll ที่ทำ2แต้มแบบใต้แป้นเนาะที่ผมเคยบอกว่า เฮ้ย ทางด้าน Aldrige น่าจะทำ2แต้มได้ดีกว่า Blake Griffin อ่ะคือหมายถึงระยะกลางของ perimeter นะ ส่วนทางด้าน Millsap เนี่ยทำได้หมดเลยฮะ แล้วอีกคนหนึ่งที่ได้มาครับ ที่ออกจากการเทรดเดียนเดรจอแดนไปเนี่ย ก็ได้ทางด้านเซคูโดมโบยามารวมถึงทางด้านของจาฮิลโอกาฟอร์เพราะฉะนั้นเราจะตัดทางด้านโดมโบยาไปก่อนนะ เราจะพูดถึงแค่ทางด้านจาฮิลโอกาฟอร์ครับ ซึ่งถ้ามองตรงนี้ทางด้านแกเนี่ยน่าจะได้รับโอกาสในการที่เล่นเป็นเซนเตอร์ตัวสำรองขั้นที่ 3 หรือว่า third unit เลยก็ได้ครับ แต่ถ้าถามว่าเฮ้ยทางด้านแกจะมาช่วยในเรื่องความ deep line up ไหมแบบสมมติทางด้าน Millsap เจ็บ ทางด้าน Aldrige เจ็บเนี่ย ผมว่าจาฮิโอฟอร์น่าจะสามารถขึ้นมาได้ แล้วสามารถเล่นเกมรับและเกม rebound ได้พอสมควรนะ เพราะว่าถ้าไปเช็ค stat จริง ๆ แล้วเนี่ย ตอนที่แกเล่นอยู่กับ Detroit Pistons แกลงไปแค่ 27 เกมเท่านั้นครับ ได้ประมาณ 5.4 แต้ม แล้วก็ total rebound เนี่ยคือ 2.4 เท่านั้น แต่ถ้าย้อนกลับไปก่อนหน้านั้นอีกสักปีหนึ่งเนี่ย ตอนที่อยู่กับ Pelican แกก็มีประมาณ 4.2 rebound หรือว่า 4.7 rebound เลยทีเดียว ผมก็เลยมองว่าแกน่าจะเป็น unit อันดับ 3 อ่ะ แบบมาเป็นอะไหล่แทนพวกคนที่เจ็บไป เพราะว่าทางด้าน Millsap ทางด้าน Blake แล้วก็รวมถึงทางด้าน Aldrige ก็อายุเยอะแล้วเช่นกันนะครับ ผมเลยมองว่า โอ้โห 4 คนนี้มันเริ่ม stack มาก ๆ แล้วนะ ในการที่จะหมุนวนผู้เล่น 4 คนนี้ในการที่จะใช้คนนู้นใช้คนนี้เข้ามาฮะ แล้วอย่าลืมครับ ถ้าเราลอง list ชื่อลงไปอีกเนี่ย อย่าลืมฮะผมพูดชื่อมาแล้วนิโคลัสแคลกสตันนั่นเองที่ทางด้านสตีฟแนชก็ชอบมากเหมือนกัน เพราะว่าเขาเป็น mobile มากๆอ่ะคือเคลื่อนที่ได้เร็วปิดได้หลายตำแหน่ง แล้วการ defense ก็คือดีเหมือนกันครับ แล้วอย่าลืมว่ายังมี veteran อีกคนนะครับ อย่างทางด้านของเจมส์จอห์นสันนั่นเอง ที่แกคอยมาสร้างความปั่นป่วน คอยเก็บเกม rebound คอยเล่นเกมรับรวมถึงมีความเป็น veteran หรือว่าความเก๋าอยู่ในตัวเข้าไปอีก มาฮะมาสรุปกันนั่นก็คือวงในของ Brooklyn Nets ตอนนี้ก็คือมีนิโคลัสแคลกสตันทางด้านเจมส์จอห์นสัน lamarcus Aldrige ทางด้าน Blake Griffin แล้วก็ paul millsap ครับ ผมมองว่า 5 ตัวนี้น่าจะเป็น line-up ที่ stack มาก ๆ พอสมควรแล้วครับ ของทางด้านบรูคลินเพราะฉะนั้นถ้าเราไปดูวงนอกเนี่ย ก็ถือว่าไม่ต้องเป็นห่วงเลยเนาะ kevin durant james harden คารีเออร์วิงโจแฮร์ริสแพตตี้มิลส์อีกบรูซบาวต่างๆ มีถึงแคมโทมัสด้วยถูกปะผมมองว่า เฮ้ย ปีนี้น่าลุ้นมากๆ แล้วก็ไม่แปลกใจเลย ยิ่งการ trade อันนี้ยิ่งการเซ็นเข้ามาเสริมอันนี้ไม่แปลกใจจริงๆครับ ว่าทำไมทางด้านของ Brooklyn Nets จึงเป็นอันดับหนึ่งครับ ของฝั่ง Eastern Conference และผมก็ยังมองว่าบอลเปิดราคาอย่างถูกกฎหมายนะ ของทางฝั่งบ้านเขาเนี่ยก็ยังให้ Brooklyn Nets เป็นเต็งหนึ่งในการคว้าแชมป์อีกด้วยนะฮะ และสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะ ก็มีเพียงเท่านี้แหละ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด sub กดแชร์กันด้วยนะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนั่นเอง และสำหรับวันนี้แอดขอลาไปก่อน สวัสดีครับ